สิทธิของสตรีในพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ เก้า เดือนนี้ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย เชิญผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านไปอภิปรายเรื่องของสิทธิสตรีในพุทธศาสนา ที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้อภิปรายประกอบด้วยสุภาพสตรีสามคนคือ หม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัย ติสกุล อาจารย์นิลวรรณปิ่นทอง อาจารย์จินตนายศสุนทร ฝ่ายสุภาพบุรุษสามคนคือ อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช และข้าพเจ้าเอง รุ่งขึ้นสองวันจากวันนั้น มีผู้สนใจเรื่องนี้จดหมายมาขอร้องว่า ตนอยู่ต่างจังหวัดมาฟังไม่ได้ จึงขอให้ข้าพเจ้าเขียนลงหนังสือพิมพ์ว่า ข้าพเจ้าได้แสดงเหตุผลในวงอภิปรายอย่างไรบ้าง ความข้องใจของคนทั่วไปมีอยู่ว่า พระพุทธเจ้ามิได้ให้ความเสมอภาคแก่สตรีในการบวชในพระพุทธศาสนา เป็นต้นว่า การทรงประทานอนุญาตให้สตรีบวชก็ทรงอนุญาตด้วยความยากเย็น แม้ว่าทรงอนุญาตแล้ว ก็ทรงบัญญัติวินัยแก่นางภิกษุณีมากเกินไป รวมความว่า เวลานี้นางภิกษุณีได้สาบสูญไปจากโลกแล้ว และชั่วอายุพระศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์นี้ ไม่มีทางที่สตรีจะบวชเป็นภิกษุณี หรือแม้แต่เป็นสามเณรีได้อีกแล้ว เหตุการณ์เป็นไปเช่นนี้ชวนให้แคลงใจในพระมหากรุณาของพระพุทธเจ้าว่า พระองค์จะทรงมีพระกรุณาในบุรุษเพศมากกว่าสตรีเพศกระมัง คนที่ใจร้อนหน่อย ก็เลยว่าเอาตรงๆว่า พระพุทธเจ้าไม่ให้ความยุติธรรม ได้ทรงกดสตรีมากเกินไป ว่ากันว่าอย่างนี้ เรื่องนี้ถ้าคิดเผินๆ ก็น่าจะเห็นว่าอย่างนั้น แต่ถ้าคิดลึกๆหน่อย ก็จะหมดสงสัยที่ว่าพระองค์ไม่ยุติธรรม ก่อนอื่นโปรดทราบว่า ผลที่หมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาอยู่ที่อมตะธรรม ข้อปฏิบัติทั้งหมดในศาสนาก็คือ ปฏิปทาหรือวิธีการที่จะนำเราให้เข้าถึงอมตะธรรม บางทีอมตะธรรมนั้นเรียกว่านิพพาน องคุณที่เรียกว่านิพพานนั้นมีอย่างเดียว ไม่มีนิพพานสำหรับสตรี ไม่มีนิพพานสำหรับบุรุษ มีแต่นิพพานเฉยๆ และการที่คนจะเข้าถึงนิพพานได้ก็มีอยู่อย่างเดียว คือทางจิต เมื่อทำจิตให้บริสุทธิ์ถึงที่แล้ว ก็บรรลุนิพพาน คนสวย คนขี้เหร่ คนยากจน คนมั่งมี คนไทย คนจีน คนแขก ไม่มีใครได้อภิสิทธิ์ในการที่จะบรรลุนิพพาน ใครทำจิตให้บริสุทธิ์จากกิเลสได้ ก็ถึงนิพพานเท่ากันทุกคน ทีนี้ คนที่พระพุทธองค์จะต้องช่วยให้เข้าถึงนิพพานด้วยการวางหลักปฏิบัติไว้ให้ มีอยู่สองลักษณะคือ คนผู้ชายกับคนผู้หญิง ผู้ชายกับผู้หญิงนั้น ธรรมชาติสร้างให้มีร่างกายต่างกัน ผู้ชายแข็งแรง ผู้หญิงไม่แข็งแรง ธรรมชาติมันไม่เหมือนกันจริงๆ ถึงจะมีใครโฆษณาว่าชายสิบนิ้วหญิงก็สิบนิ้ว นั่นก็ไปว่าแต่ที่เหมือนกัน ส่วนที่มันต่างกันอีกแยะไม่ว่านี่ สำหรับจิตนั้น ทั้งจิตผู้หญิง ทั้งจิตผู้ชาย ธาตุแท้ของจิตเป็นธาตุเดียวกัน ทางศาสนาก็นับว่าเป็นวิญญาณธาตุเหมือนกัน แต่ทั้งนี้หมายความว่าธาตุแท้ของจิตจริงๆ ปัญหาว่า จิตของสามัญชนเรานี้ ไม่ได้มีแต่ธาตุแท้ของจิต มันมีสิ่งอื่นเข้ามาปนอยู่แยะ จำพวกกิเลส จำพวกอารมณ์ ตลอดจนนิสัย อัธยาศัยมีต่างๆกัน พวกของที่มาปะปนอยู่ในจิตนี้ต่างกันแน่ อยากรู้ว่าต่างจริงหรือไม่ก็ไม่ยาก ขณะที่คนประชุมกันอยู่มากๆ ทั้งหญิงทั้งชาย ลองมีเสือหลุดเข้าไปในที่ประชุมนั้นสักตัวดู เราจะเห็นได้ว่า คนเหล่านั้นแสดงท่าทีออกมาต่างๆกัน ฝ่ายผู้ชายอาจย่อตัวลง คว้าเก้าอี้พร้อมกับตะโกนว่า เฮ้ย เอามัน แต่คุณผู้หญิงอาจจะร้อง ว้าย ได้คำเดียว แล้วเอามือปิดหน้าตัวเองเสีย นี่แสดงว่ากำลังใจต่างกัน ที่ต่างกันก็เพราะสิ่งที่มาแทรกแซงอยู่กับจิตต่างกัน ตกลงว่า จุดหมายอันเดียวกัน แต่สิ่งที่พระพุทธองค์ต้องช่วยให้เข้าถึงจุดหมายนั้น จิตต่างกัน เพราะฉะนั้น วิธีการที่จะทำก็ต้องต่างกัน คล้ายๆกับว่า เราจะให้เด็กมีความรู้ทางหนังสือ ให้อ่าน A B C D ได้ แต่เนื่องจากเด็กมีสองเพศ ก็เลยต้องแยกเป็นสองโรงเรียน โรงเรียนชายกับโรงเรียนหญิง แยกกัน เมื่อแยกโรงเรียน กฎของโรงเรียนก็ต้องต่างกันตามความจำเป็น ที่แยกกันนั้นไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น เพื่ออย่างเดียวกันแท้ๆ คือให้อ่าน A B ออกแล้ว A B ก็ตัวเดียวกัน ไม่ได้มี A B สำหรับชาย หรือ A B สำหรับหญิงต่างหาก แต่ก็ต้องแยกโรงเรียนกัน เพราะธรรมชาติบังคับ ขืนให้เรียนรวมกันเสียอีก ประเดี๋ยว A B ก็อ่านไม่ออก แทนที่จะออกเสียง A B ก็จะเลยต้องร้อง A A หัวล้านนอนเปล ลักข้าวเม่าเขากิน ไปเสียเท่านั้น พระพุทธเจ้า ไม่ใช่ผู้จัดโควต้าให้คนมาเกิดเป็นผู้หญิงผู้ชาย เราเกิดของเรามาเอง พระองค์เป็นเพียงผู้ตั้งโรงเรียนให้เรา ซึ่งเป็นผู้เกิดมาแล้ว เมื่อคนมีสองเพศ พระองค์ก็จัดรูปโรงเรียนไว้ให้สองโรง แล้วทำไมว่าท่านไม่ยุติธรรม ความยุติธรรมนั้นต้องเอาความถูกความดีเป็นเกณฑ์ ไม่ใช่เอาอย่างอื่นมาตัดสิน การกระทำใดถูกด้วย ดีด้วย การกระทำนั้นแหละ ยุติธรรม ในเรื่องทำให้คนบรรลุนิพพานนี้ก็เหมือนกัน การบัญญัติวินัยให้ฝ่ายไหนมาก ฝ่ายไหนน้อย เป็นเรื่องเหตุผล ไม่ใช่ลำเอียงอย่างบางคนว่า ว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชาย ก็กันศาสนาไว้สำหรับผู้ชาย ไม่ใช่อย่างนั้น คิดดูว่า ชายคนหนึ่งมีลูกสองคน ลูกชายหนึ่ง ลูกสาวหนึ่ง ทีนี้ชายคนนั้นตัดกางเกงให้ลูกชาย แล้วก็ตัดกระโปรงให้ลูกสาว กางเกงกับกระโปรงนั้นต่างกันมาก รูปทรงก็ต่างกัน ราคาก็ต่างกัน เนื้อผ้าก็ต่างกัน เราจะท้วงว่านายคนนั้นไม่ยุติธรรมกับลูกของแก จะควรหรือ นี่เป็นเรื่องทำให้ถูก ทำให้ดี เหมือนกันไม่ได้ ผู้ชายนุ่งกางเกง พ่อซื้อกางเกงให้ก็ชอบด้วยเหตุผลแล้ว ผู้หญิงนุ่งกระโปรง เขาก็ตัดกระโปรงให้ ก็ถูกแล้วนี่ ถ้าเกิดไปให้เหมือนกันเข้าสิ มันจะดูไม่ได้ เช่น ให้กางเกงทั้งสองคน ลูกสาวก็แย่ หรือให้กระโปรงเหมือนกันทั้งสองคน แล้วลูกชายจะนุ่งอะไร คือนุ่งก็กลายเป็นคนไม่เต็มเต็งกันเท่านั้น การที่พระพุทธเจ้าบัญญัติวินัย ฝ่ายหนึ่งน้อยข้อ ฝ่ายหนึ่งมากข้อ ก็เหตุผลง่ายๆอย่างเดียวกันนี้ ความจริงการแยกวินัยนั้น มีเฉพาะตอนบวชเท่านั้น ในชั้นฆราวาส คือชีวิตของชาวบ้านเราธรรมดา ดูจะรู้สึกว่า สตรีจะได้รับยกย่องมากกว่าบุรุษเสียด้วยซ้ำ ไม่ต้องดูอื่นไกล ดูแค่ในเรื่องทิศหกก็ได้ พระพุทธเจ้าสอนผู้ชายให้ปฏิบัติต่อภรรยาห้าข้อคือ หนึ่ง ให้ยกย่องภรรยา สอง ไม่ให้ดูหมิ่นภรรยา สาม ไม่ให้นอกใจภรรยา สี่ ให้มอบความเป็นใหญ่ให้ภรรยา และห้า ให้หาเครื่องแต่งตัวให้ภรรยา ดูสิ เท่านี้ก็ทราบได้แล้วว่า พระพุทธเจ้ากดผู้หญิงอย่างบางคนว่าหรือไม่ ดูข้อที่สี่สิท่าน ผู้ชายพอแต่งงานเสร็จแล้ว ท่านว่าให้มอบความเป็นใหญ่ให้เมียเสีย แล้วผู้ชายก็ถือเคร่งอยู่ไม่น้อย ส่วนมากก็โตอยู่นอกบ้านเท่านั้นเอง พอกลับถึงบ้านก็รู้กันอยู่แล้ว เที่ยวคุยขโมงมาจากไหนๆ พอเข้าบ้านแล้วเหลือแต่พี่เปล่า พี่เปล่า เท่านั้นเอง จุดสำคัญที่ทำให้คนเห็นว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้ความเสมอภาคแก่สตรี อยู่ที่การบวช พระพุทธเจ้าทรงประทานอุปสมบทแก่สตรี พูดฟังง่ายๆคือ ทรงอนุญาตให้ผู้หญิงบวชด้วยความลำบาก และเมื่อบวชแล้วก็ทรงบัญญัติวินัยให้รักษา รู้สึกว่าเข้มงวดกว่าที่ทรงบัญญัติแก่ภิกษุหลายประการ ครั้นต่อมา พระภิกษุณีได้สาบสูญไปจากโลก ความข้องใจของคนก็ยิ่งมากขึ้น เห็นไปว่า พระพุทธเจ้าดูจะทรงมีเจตนาที่ทำให้ฝ่ายสตรีมีอันสูญสิ้นไปเช่นนั้น เรื่องเจตนารมณ์อันแท้จริงของพระพุทธองค์นั้น ข้าพเจ้ายอมรับว่าไม่ทราบ และเชื่อว่าจะไม่มีใครสามารถเข้าไปหยั่งทราบได้ เว้นแต่พระอาจารย์ในปูนก่อนโน้น แต่เท่าที่ได้ศึกษาค้นคว้าและรวบรวมมติต่างๆมาพิจารณาดูแล้ว ทำให้มั่นใจว่า การบัญญัติวินัยของพระพุทธเจ้านั้นชอบด้วยเหตุผลทุกข้อทุกประการ หาที่ติไม่ได้จริงๆ ดังจะยกขึ้นพิจารณาเป็นข้อๆต่อไปนี้ ก่อนอื่น โปรดทบทวนความจำสักเล็กน้อย คือ เดิมทีจริงๆ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จออกทรงผนวดแล้ว ทรงศึกษาค้นคว้าอมตะธรรม โดยวิธีต่างๆ เป็นเวลานานถึงหกปี จึงได้ตรัสรู้ ในระหว่างทรงค้นคว้าอยู่นั้น ได้มีนักบวชผู้ชายห้าคน เฝ้าปรนนิบัติพระองค์อยู่ ครั้นเมื่อพระองค์ได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ทรงประทานอุปสมบทแก่คนทั้งห้านี้ หลังจากนั้นมาก็ได้มีผู้ศรัทธาขอบวชเพิ่มขึ้นโดยลำดับ จนถึงพันเศษ เป็นพระผู้ชายทั้งนั้น ครั้นต่อมา พระนางมหาประชาบดีโคตมี ซึ่งเป็นพระเจ้าแม่น้า ได้มาทูลขอบวชในศาสนา พร้อมด้วยหญิงบริวาร ในการทูลขอบวชนี้ ตามเรื่องว่าต้องกราบทูลวิงวอนหลายวาระ ท่วงทีว่าพระพุทธเจ้าจะไม่ทรงอนุญาต แต่ได้อาศัยพระอานนท์ผู้เป็นพุทธอุปถากกราบทูลด้วยเหตุผลต่างๆ เข้าๆออกๆอยู่หลายเที่ยว ผลที่สุดพระพุทธองค์ทรงกำหนดครุธรรมขึ้น คือตั้งข้อกฎตายตัวแปดข้อ รับสั่งว่าสตรีจะยอมปฏิบัติได้หรือไม่ เมื่อฝ่ายพระนางมหาประชาบดีทรงตอบตกลงยินยอมปฏิบัติ พระพุทธองค์จึงทรงอนุญาตให้สตรีบวชในศาสนา เรียกว่าพระภิกษุณี จากนั้นมาก็มีพระภิกษุณีเพิ่มจำนวนขึ้นเป็นอันมาก ได้บรรลุอรหันต์และได้รับยกย่องในทางเทศนาและทางอื่นๆ ก็มีจำนวนมาก รวมความว่าได้เป็นกำลังประกาศศาสนา คู่กันมากับพระผู้ชายตลอดสมัยพุทธกาล แต่ก็น่าแปลกประหลาดอยู่ว่า ในตำนานว่าด้วยการปรินิพพาน และถวายพระเพลิงของพระพุทธเจ้าที่กรุงกุสินารา ไม่ได้เอ่ยถึงชื่อภิกษุณีเลย มีแต่รายชื่อพระภิกษุ และคฤหัสถ์อีกมากมาย เหตุใดจึงไม่บอกไว้เลยว่า ภิกษุณีได้ไปชุมนุมในงานถวายพระเพลิง สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ภิกษุณีจะหมดไปตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าปรินิพพานหรืออย่างไร มาปรากฏในตำนานอีก ครั้งหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานประมาณสองร้อยปีเศษ คือพ.ศ. สองร้อยสิบแปด กล่าวถึงจำนวนพระเถระที่พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงส่งไปประกาศศาสนานอกชมพูทวีป มีรายชื่อพระภิกษุณีอยู่ด้วย คือพระนางธรรมทินนาเถรี หลังจากนั้นพระภิกษุณีก็อันตรธานไปจากโลกโดยสิ้นเชิง แม้ว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ จะมีผู้ให้ข่าวแก่หนังสือพิมพ์ว่า เขาได้พบพระภิกษุณีอยู่ในประเทศจีน ก็ไม่มีน้ำหนักพอเชื่อได้ว่า ได้บวชโดยถูกต้องตามพระวินัย อาจบวชกันขึ้นเองในฝ่ายมหายาน ส่วนฝ่ายหินยาน เป็นอันหมดสิ้นแน่ นี่เรื่องของภิกษุณี ทีนี้จะพิจารณาเป็นข้อๆ ตามที่มีผู้ข้องใจ หนึ่ง เรื่องประทานอนุญาตให้สตรีบวช ตามเรื่องที่ว่า พระพุทธเจ้าทรงประทานอนุญาตการบวชแก่สตรีอย่างยากเย็นนั้น ในตำนานยืนยันว่าเป็นเช่นนั้นจริง ข้อนี้พระอาจารย์ผู้ทราบพระพุทธประสงค์ได้ชี้แจงไว้ว่า การที่ทรงประทานอนุญาตอย่างยากเย็นเช่นนั้น ก็โดยมีพระประสงค์จะให้สตรีทั้งหลายเห็นว่า การบวชเป็นสิ่งที่ตนได้มาโดยยาก จะได้มีแก่ใจรักษาด้วยความหวงแหนไม่ดูเบา ซึ่งจะทำให้อันตรธานสูญสิ้นไปเสีย พระองค์ทรงพระประสงค์อย่างนี้ แสดงว่า พระองค์ทรงกรุณาแก่สตรีเพศอย่างล้นพ้นแล้ว ทรงอุตส่าห์ทำให้เห็นว่าการบวชได้มาโดยยาก จะได้รักษาเอาไว้ให้ดีอย่าให้สูญ แต่แล้วก็สูญไปเสียจริงๆ น่าเสียดาย สอง เรื่องเตรียมบวชสองปี ชายที่จะบวชทำพิธีบวชเป็นสมณเณรเสร็จแล้ว ก็บวชเป็นพระภิกษุต่อกันไปได้เลย ส่วนสตรีไม่ใช่อย่างนั้น ใครอยากบวชเป็นภิกษุณี ต้องสมาทานศีลหกข้อ รักษาไม่ให้ขาดเลยเป็นเวลาสองปีติดต่อกัน แล้วจึงบวชเป็นพระภิกษุณีได้ ในระยะสองปีนั้น ถ้าศีลขาด ต้องตั้งต้นนับหนึ่งใหม่ การที่สตรีถูกกักไว้สองปีก่อนบวชนี้ บางคนก็ถือเอาเป็นข้อทักท้วงพระมหากรุณาของพระพุทธเจ้าว่า ที่พวกผู้ชายแล้ว ได้รับความสะดวกทุกอย่าง ที่ท้วงก็เพราะไม่เข้าใจ ที่จริงพระพุทธเจ้าเป็นจอมของนักเหตุผล เรื่องนี้เกี่ยวกับทางชีววิทยา ที่กำหนดเวลาเตรียมบวชสองปีนั้น ก็ด้วยมีพระประสงค์ว่า ถ้าสตรีผู้นั้นเริ่มตั้งครรภ์แล้ว แต่เจ้าตัวไม่รู้ ก็จะได้มีเวลาคลอดเสียให้เรียบร้อย และทอดระยะไว้ให้ลูกดูดนมตามกำหนด คือรวมเวลาตั้งครรภ์กับเวลาทารกดูดนม ก็อยู่ในเกณฑ์สองปี นี่คือเหตุต้องเตรียมบวชสองปี ส่วนพวกผู้ชาย เขาไม่มีเรื่องพัวพันในตัวอย่างนี้ การที่ให้สตรีคลอดเสียก่อนจึงบวชเป็นภิกษุณีนั้น ดีหลายอย่าง ไม่เช่นนั้น เกิดไปตั้งครรภ์ขึ้น เห็นชัดตอนบวชแล้ว ก็อาจมีการโจทย์กันด้วยอาบัติ ยุ่งยากลำบาก ปะเหมาะ อาจมีการเรี่ยรายเงินสร้างเปลสร้างเบาะกันบ้างก็ได้ ไม่ดีแน่ สาม การขออนุญาต ผู้ชายที่จะบวช พระกรรมวาจารย์ท่านจะถามว่า มารดาบิดาอนุญาตแล้วหรือ คือต้องได้รับอนุญาตจากมารดาบิดาก่อนจึงจะบวชได้ แต่ฝ่ายหญิงนั้น เพิ่มผู้ที่จะต้องขออนุญาตขึ้นอีกคนหนึ่งคือสามี ที่ว่านี้เฉพาะหญิงมีสามี ที่ท่านบัญญัติไว้อย่างนี้ ก็เพื่อให้เป็นการเรียบร้อย ตกลงกันเสียให้ดี จะได้เรียบร้อยทั้งคนไปคนอยู่ ไม่ใช่ว่าทะเลาะกันหน่อยเดียวก็หอบมุ้งเข้าวัด ทำเป็นบวชประชดผัว แต่พอได้ข่าวอีกฝ่ายไปทำเจ้าชู้กับใครเขาหน่อย ก็จะเกิดจีวรร้อน ไม่เป็นอันจำศีลภาวนา ไม่ใช่อย่างนั้น หรือบางทีหนีไปบวชเอาข้างเดียว ไม่ตกลงกันให้ดีก่อน พ่อพระเอกอาจเกิดติดสอยห้อยตามไป และและเล็มเล็มแถวข้างวัดบ่อยๆ ทำให้นางภิกษุณีลำบากใจก็ได้ สี่ เรื่องการบวชสองอุปัชฌาย์ พวกผู้ชายบวชกับอุปัชฌาย์พระผู้ชาย แล้วเสร็จเรื่อง แต่ผู้หญิงไม่อย่างนั้น มีบัญญัติว่าให้บวชในอุปัชฌาย์พระผู้หญิงก่อน แล้วจึงบวชในอุปัชฌาย์พระผู้ชายอีกครั้งหนึ่ง จึงเป็นการสมบูรณ์ และข้อนี้แหละ เป็นปมสำคัญเรียกว่าเงื่อนตายของสตรี คือต่อมาต่อมา อุปัชฌาย์ฝ่าย ภิกษุณีได้ล้มหายตายจากไปหมด สตรีเลยบวชต่อมาอีกไม่ได้ เชื้อสายมันขาดตอน เรื่องนี้ก็ไม่รู้จะฟ้องร้องเอากับใคร คนที่ตายไปก็ไม่มีใครอยากตาย แต่เมื่อความตายมันมาบังคับให้ตาย ก็เลยต้องตายไปอย่างนั้นเอง โทษใครไม่ได้ แม้จะโทษพวกผู้ชายก็ไม่ถูก ถ้าจะต่อว่าก็ต้องต่อว่าความตายนั่นเอง การที่ว่าให้สตรีบวชในอุปัชฌาย์ฝ่ายภิกษุอีกครั้งนั้น พิจารณาตามรูปเรื่องแล้ว ก็ไม่ใช่เป็นการลบหลู่อุปัชฌาย์ฝ่ายหญิงอย่างที่บางคนเข้าใจ คือการพระศาสนานั้น พระภิกษุเป็นฝ่ายบริหาร ย่อมเป็นที่ทราบอยู่แล้ว เมื่ออุปัชฌาย์ภิกษุณีบวชให้ใครแล้ว ก็ให้นำตัวมาแจ้งคณะสงฆ์ฝ่ายบริหารทราบด้วย เท่านั้นเอง แต่ไปเรียกกันว่าบวชสองหน มันเลยแรงไปหน่อย ในความรู้สึกของคนทั่วไป แล้วยังมีการผ่อนผันให้ด้วยว่า ถ้าภิกษุณีใหม่นั้น ไปแจ้งแก่คณะสงฆ์ฝ่ายภิกษุด้วยตนเองไม่ได้ ก็ให้มอบฉันทะแก่ภิกษุณีอื่นไปแจ้งแทน เรื่องมันก็เท่านั้น ก็เหมือนกับที่เราแต่งงานกันทุกวันนี้แหละ เชิญแขกเหรื่อคนใหญ่โต มารดน้ำให้เป็นการใหญ่ แต่แล้วก็ต้องไปจดทะเบียนที่อำเภออีก จะว่าทางอำเภอทำลบหลู่แขกที่มารดน้ำก็ไม่ถูก เขาเป็นฝ่ายบริหารบ้านเมือง จะต้องรับรู้ไว้ ห้า เรื่องรับโอวาทพระผู้ชาย มีบัญญัติไว้อีกว่า ภิกษุณีแม้บวชแล้วตั้งสิบพรรษา ก็ต้องหาเวลาเข้าฟังโอวาทจากภิกษุทุกกึ่งเดือน ข้อนี้ก็มีคนพูดว่า ท่านเหยียดผู้หญิง อ้างว่าพระผู้หญิงที่แตกฉานในพระธรรมวินัย ยิ่งกว่าพระผู้ชายบางรูปก็มี ยังจะให้ไปฟังโอวาทพระผู้ชายซึ่งอาจความรู้ด้อยกว่า ดูเป็นการกดดันชัดๆ เรื่องนี้ก็เหตุผลง่ายๆ ธรรมดาธรรมดานี่เอง คือพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาของศาสนา พระองค์ทรงเป็นบุรุษเพศ ฉะนั้น พระสงฆ์ที่จะเข้าใกล้ชิดกับพระองค์ตลอดเวลาในสมัยนั้น ก็คือพระผู้ชายเท่านั้น พระผู้หญิงอยู่ห่างออกไปมาก ที่จะได้รับฟังพระดำรัสทุกข้อทุกคำเป็นไปไม่ได้ แต่พระองค์ทรงสงสาร เกรงว่าธรรมะบางข้อที่พระองค์แสดงแล้ว จะไม่รู้ไปถึงภิกษุณี สมัยนั้นไม่มีหนังสือแถลงการคณะสงฆ์ ไม่มีวิวัฒนานุเบกษา ไม่เคยมีวิทยุกระจายเสียงอย่างสมัยนี้ ทางที่จะให้ภิกษุณีจะได้ฟังพระพุทธดำรัสได้ครบถ้วน ก็มีอยู่ทางเดียวคือให้ฟังต่อจากพระผู้ชาย พระบัญญัติจึงมีขึ้นว่า ให้พระภิกษุณีรับโอวาทจากพระภิกษุ ถึงภิกษุณีพรรษาตั้งห้าสิบ ก็ไม่มีทางจะอ้างว่า ตนได้ฟังพระพุทธดำรัสครบถ้วนแล้ว เพราะเมื่อพระพุทธองค์ยังอยู่นั้น พระองค์ทรงแสดงธรรมแก่พวกสาวก แม้แต่บนพระแท่นบรรทม ซึ่งหมดโอกาสจริงๆที่ภิกษุณีจะเข้าถึงได้ ถ้าหากพระองค์จะไม่ทรงเมตตาแก่ภิกษุณีแล้ว ก็ง่ายนิดเดียว คือไม่บัญญัติให้ภิกษุณีรับโอวาทจากภิกษุ ภิกษุณีก็จะได้รับทราบพุทธโอวาทอย่างกระท่อนกระแท่น ไปได้ไม่กี่น้ำ ประเดี๋ยวก็หลงทางนิพพาน ไปนั่งบอกใบ้หวยกันเท่านั้น โปรดคิดดูให้ดี ถ้าหากพระองค์ไม่บัญญัติให้ภิกษุณีฟังโอวาทจากภิกษุ และไม่ให้ภิกษุให้โอวาทแก่ภิกษุณี นั่นจะเป็นการลงโทษแก่สตรีอย่างหนักทีเดียว ใช่หรือไม่ เหตุผลอื่นๆยังมีอีกแยะ แต่เห็นว่าเท่าที่พูดมานี้ก็พอยืนยันได้แล้วว่า พระพุทธเจ้าได้ทรงเมตตาต่อบุรุษและสตรีเท่ากัน และทรงบัญญัติวินัยด้วยเหตุผลอย่างสมบูรณ์แล้ว